เขี้ยวหมานี่เอาออกมาได้แล้ว
ค่ะ ค่ะใส่แล้วใส่เลยค่ะ
ใส่แล้วใส่เลย
ค่ะ
เอาไปชอบกินขี้ก่อน
คนไข้คนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้มาได้เมื่อยได้ไข้อย่างครับ
ค่ะ
แต่ว่าอ่าอยากจะมาแป่งเขี้ยวหมาครับ
เขี้ยวหมา
ครับเขี้ยวหมาไอดอลในดวงใจผมแบบต้อมเรนโบว์ครับคุณหมอ
ต้อมเรนโบว์
ครับหากมีใคร คนนั้น
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อมเรนโบว์ครับ
เดี๋ยวหมอหารูปแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ศิลปินในดวงใจผมเลย
อ่าหมอเจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
โอ้แบบนี้เลยครับคุณหมอนี่ละนี่ละนี่ละนักร้องในดวงใจผมนี่นี่นี่คุณหมอหันก่อนเนี่ยเขี้ยวหมาเขี้ยวหมาเนี่ยเนี่ยเวลายิ้มแล้วมีเสน่ห์ล่ะมันหล่อล่ะ
อ่า อ๋ออยากได้เขี้ยวหมาแบบนี้
นี่เลยไอดอลผมเอาเขี้ยวหมาอย่างนี้เลย หากมีใคร
อืม
คนนั้นแบบนี้นะครับคุณหมอ
โอเคค่ะเดี๋ยวหมอจะพาไปพิมพ์ฟันนะคะวันเดียวเสร็จค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวได้เลยค่ะ
แป๊บเดียวได้เลยมั้งอ่ะออกมา
ค่ะ แบบนี้เลย
แบบนี้เลยโอเคป่ะ
ค่ะ เดี๋ยว ต้อมเรนโบว์มีข้างเดียวใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอแถมให้เป็นสองข้างเลยค่ะ
นี่นี่ นี่ ใส่สองข้างเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เราเราไปพิมพ์ฟันกันก่อนนะคะ
มาผิดหวังแต่ได้มาหาคุณหมอไปหากมีใคร
ไปค่ะไปค่ะ
คนนั้น
ถูกใจไหมคะลองดูได้นะคะ
โอ้เปิงใจขนาดครับคุณหมอ
โอ้โห
นี่ตรงนี้เลย โอเคครับคุณหมอ
หล่อเลยนะคะ
โอ้โห ขนาดตัวจริงยังมีข้างเดียว
ค่ะ
คุณหมอใส่ผมสองข้างเลยโอ้โห เออ เออเปิงใจขนาดครับคุณหมอ
อุ้ย
ขอบคุณคุณหมอครับสุดยอดเลยทำความฝันของผมเพื่อเป็นจริงได้นี่แหละไอดอลของผมเลยครับเนี่ย หากมีใคร คนนั้น
โอ้โห
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า <laughs> สุดยอด หมอครับหมอครับหมอครับสวัสดีครับหมอ
เอ้า คะ ค่ะ เออทำไมเหรอคะ
อันขอปรึกษาหมอใหม่ครับ
ค่ะ
เออตั้งแต่หมามาใส่เขี้ยวหมอของผมเนี่ยนะครับ
เอาหมอใส่เขี้ยวหมาค่ะ
เออเออตั้งแต่คุณหมอใส่เขี้ยวหมาผมเนี่ยครับคือว่าผมไม่อยากกินข้าวมาสี่ห้าวันแล้วครับ
ทำไมอะคะ
มันแค่อยากกินก็ขี้ครับหมอ
ฮะ
เอาเอาออกก็ผมได้ก่อนครับ
เอาเอาออกไม่ได้อะค่ะใส่แล้วใส่เลยค่ะ
ฮะใส่แล้วใส่เลยกับหมอ
ค่ะ
เอาออกก็ผมเถอะตั้งแต่หมอใส่เขี้ยวหมาผมนี่นะ สี่ห้าวันมาละ ผมไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินปลาเลยหมอไปที่ไหนก็อยากกินก็ขี้ครับหมอ
งั้นจะไม่เป็นต้อมเรนโบว์แล้วเหรอคะ
มาเป็นแล้วหมอมาเป็นต้อมเป็นเติ้มมันชักยากแล้วครับมาเอาเขี้ยวหมูเขี้ยวหมาชักอย่างนะครับหมอ
โอ้ยถ้าจะเอาออกนี่ต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ
เป็นปีเลยกะ
ค่ะ
เฮ้ย
ตกลงไม่เอาออกแล้วเนาะ
แล้วจะไปชอบกินขี้ที่ไหน เป็นขี้ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย